างได้เลยพี่น้องเห็นไหมนี่
Ist es, ihr
สวัสดีค่ะ ชนบทแดนไกล by Oley
Straßen, wir haben einmal aktuell auf der A1 Trier Richtung Wittlich zwischen Schweig und Föhren in der Baustelle,
เข้า ป่าหาเห็ดอีกตามเคย ไม่รู้จะได้หรือ เปล่า ครั้งที่ แล้ว
dann auf der A8 Pirmasens Richtung Zweibrücken vor der Abfahrt Zweibrücken und auf der A60 Mainz Richtung Bingen bei Heidesheim jetzt die aktuellen Staus und Gefahrenmeldungen.
เก็บ มาก็ มา แกงแต่ไม่ได้ลง เนาะ ไม่ได้ลงคลิปให้ดูเนาะ
Zwei Stück haben wir im Moment. Das
แต่สำหรับวันนี้ไม่รู้นะว่า
Köln zwischen Rösrath und Königsforst.
จะมีเห็ดหรือเปล่าถ้ามีก็
In beiden Richtungen sind hier Personen auf der Fahrbahn.
ถือว่า โชคดี ไปถ้าไม่มี
Und dann die A6 Mannheim Richtung Heilbronn zwischen der Raststätte am Hockenheimring West und Wiesloch-Rauenberg.
ก็ถือว่า เดินออกกำลัง กาย โอเคค่ะไปกันเลยจ้า
Hier sind es aktuell 7 Kilometer.
ลมหนาวมาแล้ว เมื่อกี้แฟนมาส่งลงรถแล้วก็ เดินต่อไปนะ ค่ะชนบทแดนไกล by Oley เดิน ป่าอีกตามเคยค่ะ เดินป่าอีกตามเคยพี่น้อง มาดูมาลุ้นกันวันนี้ว่าจะมีเห็ดไหม เสาร์ที่แล้วที่ไปเนาะ ลงแต่ ตอนหาให้ดูแต่ตอน ทำกิน ถ่ายอยู่แต่ไม่ได้ลงเนาะ เป็น แกงเหมือนเดิมซ้ำๆก็เลยไม่ได้ถ่ายเนาะ พี่น้อง เดี๋ยวถึงป่าแล้วถ้า มีเห็ดแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเด้อ ดอกแรก เห็ดคันร่มพี่น้องนี่ วันนี้ฉันไม่ได้เอาตะกร้ามา แต่ฉันเอาถุงมาอยู่นี่ พี่น้อง ฉัน จะเอาแต่ตุ่มๆนี่ ขาไม่เอาเนาะ พี่น้อง <laughs> ฉันเอาถุงมาใส่วันนี้ ย่ามก็มีนี่ เอามีดใหม่มา ใช้ ซื้อตั้งนานแล้วแหละไม่ใช่นี่ เอามาเปิดใช้วันนี้นะ คมไหมโอ้คมอยู่ นี่ เห็ดกำลังงอกพี่น้องว่ะ ทั้งเห็ดพิษ เห็ดไม่พิษเลยนี่ งอกเยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นไหมพี่น้อง ตรงนั้น เห็ดนางรม มีแคน นิดนึง นี่ นะพี่น้อง ฉัน <laughs> ถือถุงมาใส่อาจจะดังกอบแก็บกอบแก็บหนวกหูขอโทษขออภัยเด้อ เนาะ ถุงมือก็ไม่ได้ใส่ดอกวันนี้ นี่ถากได้เห็นไหมพี่น้องนี่ ดูถาก ฤดูนี่เป็นฤดูใบไม้ร่วงเนาะ ก็เลยแบบดู ถ้าเห็ดงอก ถ้าไม่เห็นดอกแรกก็จะไม่เห็นดอกต่อไปนั่นแหละ ต้อง สังเกตดีๆเนาะ คือเห็ดปวกเนาะพี่น้อง ไม่น่าใช่หรอก เห็ดมีพิษ วันนี้มีแสงแดด อากาศกำลังพอดีแต่ว่าถ้ามีลมเข้ามานี่ก็จะรู้สึก เย็น หน่อยๆเนาะ นี่ พามาดู สารพัดเห็ดเลย สะอ่อนก็ฉันเลยพี่น้องทั้งเห็ดกินได้เห็ดกินไม่ได้ละดูเอาเด้อ ใครที่มีความรู้ก็มาคอมเมนต์น่าจะเป็นเห็ดแฝด น่าจะกินไม่ได้ดอกอันนี้ เนาะ พี่น้อง มองไปเห็นเห็ดคันลมเหรอ พี่น้องยังใหญ่เลยนี่ เห็นไหม เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนี่มือฉัน ใหญ่แต่ว่า เห็ดใหญ่กว่ามือฉันเด้อ เก็บก่อน มีใบไม้ตกใส่ผม เอาแค่ นี่เนาะ เอาแค่นี้ไปทอดดูพี่น้อง เห็ดนาเลก็มีแต่ว่าวันนี้ไม่เอาดอกนี่ ขาฉันไม่เอา นี่ เจอดอกตุ่มๆ ทากกำลังแทะพี่น้อง อุ้ย ไม่เอาดอกอันนี้ ให้ทาก เห็นไหมจ๊ะนี่กำลังดอกตุ่มๆดอกหนึ่ง ป๊าดเดี๋ยว พามาชม คู่กันเลย พี่น้อง นี่ดูมือฉันนี่ ในกล่องหน่อยๆเนาะนี่คู่กันเลยนี่ ดอกคู่กันเลย เดี๋ยวเก็บดอกนี้ก่อน ขาไม่เอาหรอก เนาะ พี่น้อง ไม่มีเห็ดผึ่งมีเห็ดอันนี้ก็ พอใจอยู่เด้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่น้อง ทอดกินอย่างอร่อยโอ้ย พี่น้อง ให้ดูเห็ดคันลม เห็นไหม นี่นะ <laughs> ใหญ่กว่านาฉันนาฉันยังใหญ่เลยดินี่ เห็นไหม นู่น สองดอกนี่ <laughs> เห็ดคันลม คันลมได้เลยพี่น้อง กลางได้เลยพี่น้องเห็นไหมนี่ <laughs> เนาะ เอาแต่ดอก ว่ะมีกิ้งกือพร้อม กิ้งกือประเทศนี้ก็มีเด้พี่น้องนี่ ตัดเอาแต่ ดู เห็ดคันลมอีกแล้วจ้าดูคู่กันใหญ่กันได้นี่ เนี่ยโอ้ เนาะ นี่ โอ้ยตอนแรกนึกว่าจะมีแค่ดอกเดียวนี่ มีสองดอกเลยพี่น้อง ดอกข้างล่างดอกข้างบน เก็บก่อนพี่น้อง โอ้ยเนาะ เนาะ เอาแต่ ดอกอย่างนี้เขา ใหญ่ไหมนี่นะ มือฉันใหญ่เลยดิ ดอกนี่ใหญ่กว่ามือฉันอีก อร่อยนะพี่น้องเอาไปทอดกิน ชุบแป้งทอด ชุบแป้งทอด กินเกลือ ชุบแป้งทอด เราก็กินก็ น้ำจิ้มไก่นะอร่อยมาก นี่ นะยังงามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยสะอ่อนเนาะ กิน ได้แล้วสองคนนี่ ลายใหญ่ๆเลยนี่ ดอกนึงกินอิ่มเลย เมื่อกี้นี่เก็บตรงนู้นพี่น้อง ว่า ดอกเขาเหมือนใบไม้เนาะมองไม่เห็นเนาะนี่ ดอกกำลังตุ่มๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ดูตัว มีสีแบบนี้ได้ พี่น้อง เจอแต่เห็ดคันลมเลยพี่น้อง นี่ เก็บ ไปเอาไว้ กินหลายเวลาก็ได้นี่ นะ ฉันถอนออกเนาะ ดอกกำลัง อ่อนๆเด้พี่น้อง ยังไม่แก่เด้ นี่ แต่ว่าทากเขาก็กินแหละเนาะ ทั้งทากทั้งไอ้นี่แหละ ทั้งกิ่งกือนี่ กระดอกใหญ่แต่ว่า ให้ทากเขากินซะเนาะ ถ้าจะเก็บแค่กินนี่ <laughs> เก็บ 2-3 ดอกก็อิ่มแล้ว แต่ว่ามาแล้วเนาะเห็นสวย เก็บไปไว้กินได้ เนาะ ดูว่า โอ้ย ใหญ่ไหม นี่พี่น้อง ว่า กินขาเขาก็กินได้เลยแต่ว่ามีหลาย กิน แค่ดอกก็พอ หลายแล้ว อะไรก็มีแต่วันนี้ไม่เอา เยอะไหม เนาะ <laughs> สะอ่อนบ่สะอ่อนบ่ เนาะ แต่คิดว่าเป็นแฝดเลยเนี่ย ยังไม่เจอเห็ดผึ้งหวานจักดอกเลย ปีนี้เจอตั้งแต่ตอนที่ถ่ายให้ดูตอนแรก ตั้งแต่เดือนก่อนแล้วนะจ๊ะ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นมีเลย ทำไมเขาไม่งอกดูปีนี้ เห็ดนาเละ ตรงนี้แหละที่เห็ดถ่านงอก โอ้ย เห็ดถ่าน แต่วันนี้ฉันไม่เอาดิ ฉันกินอิ่มแล้วพี่น้องดูเห็ดถ่านเถอะ โอ้ งาม ฉันเก็บไปกินแล้วพอแล้ว เห็ดถ่าน นี่ สองดอกใหญ่ๆ ถ้าจะเก็บไปกินเยอะแยะเลยนี่ เริ่มหลายแล้วนี่เห็นไหม โอ้ย ดอกงามๆเลย <laughs> อดใจ อดใจเอานี่ ดูว่า เห็ดน้ำหมากพี่น้อง กำลังงอก เห็ดน้ำหมาก นี่เห็ดคันร่มกำลังตุ่มๆแต่ไม่เอาแล้วจ้ะพี่น้องจะเอาส่ำไหน ปีที่แล้วฉันบอกว่า แกงกินไม่ใช่ ไม่เป็นสีดำ ไม่ใช่ดอกจ้ะ <laughs> ปีนี้เอาไปแกงสีดำ ฉันอาจจะจำผิดดำปี๋คือถ่านเลย เหมือนเห็ดปวกเนาะ แต่ว่าไม่เคยกินไม่น่าใช่เนาะดู เห็ดถ่านพี่น้อง เห็ดถ่านเห็นไหมนี่ ออกทั่วไปเลยปีนี้ จะออก ออกก็ออกเป็นหย่อมๆแหละ แต่ออกทั่วไปเนาะ เน่าแล้ว ปีนี้ไม่ ตัวคลิปนี้ไม่เก็บหรอกจ้ะ เห็ดถ่าน กินอิ่มแล้วจ้า นี่ก็เห็ดคันร่ม แต่โดนถากเจาะแล้ว สารพัดเห็ด <laughs> มองหาเห็ดพี่น้อง อยากเจอเห็ดผึ้งหวานแต่ไม่เห็นเนาะ แดดดี